เรามาเฉลยข้อสอบอนุกรมข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้เขาถามว่าเศษ1ส่วน3นะครับไป1ไปเศษ5ส่วน3ไป7ส่วน3ตัวนี้จะเป็นเลขอะไรระหว่าง10ส่วน3 2 3หรือว่า11ส่วน3นะครับ ถ้าเราดูอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะ ดูอย่างเงี้ยดูอย่างนี้นะมันอาจจะงงๆนิดนึงพ่อใหญ่แนะนำให้มาตั้งใหม่เลยนะครับตั้งใหม่อย่างนี้1ส่วน3แล้วก็ไป1ไป5ส่วน3ไป7ส่วน3นะครับตอนนี้ก็ตัวเลขอะไรเรายังไม่รู้เราก็ตั้งไว้ก่อนนะครับทีนี้เรามาพิจารณา ตัวเลขไหนที่มันต่างจากเพื่อน นะครับเรามาดูตัวเลขไหนที่มันต่างจากเพื่อนที่ต่างจากเพื่อนก็มีตัวเลข1ใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงเป็น1นะครับเราก็ต้องมาพิจารณาว่าถ้าตัวนี้มันก็ยังเป็นเศษส่วนตัวนี้เป็นเศษส่วนตัวนี้ก็เป็นเศษส่วนเราทำตัวที่มันไม่เป็นเศษส่วนให้ มันเป็นเหมือนเพื่อนมันจะได้ง่ายเราก็ต้องพิจารณาว่าการที่จะเป็นเลข1นั้นนะครับในทางเศษส่วนนะ มีเลขไหนได้เป็น ที่เป็น1ได้บ้างนะครับเศษส่วน1ก็คือตัวแรกก็คือ1ส่วน1ใช่ไหมถ้า1ส่วน1คือมันตัดกันมันก็จะได้เท่ากับ1อ่ะ ตัวที่2ก็คือ2ส่วน2นะครับ2ส่วน2มันตัดกันมันก็จะเหลือ1เหมือนกันพวก3ส่วน3อย่างนี้นะครับ4ส่วน4มันจะมีค่าเท่ากับ1หมดเลยในกรณีนี้ นะครับในกรณีนี้เราจะต้องเอาตัวเลขที่ส่วนมันเหมือนกันนะครับส่วนมันเหมือนกันเนี่ยมาใส่ในนี้ในกรณีนี้ก็คือเลขอะไรครับเลข3ส่วน3ใช่ไหมเอามาแทน1นะครับอ่ะเอามาแทน1นะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ลบแป๊บหนึ่งปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้ลบออกพ่อใหญ่ก็จะใส่เลข3ส่วน3งงไหมว่าตัวนี้มาได้ยังไงนะครับมาได้ยังไงอ่ะทีนี้มันก็ง่ายแล้วเรามาดูในกรณีส่วนนะครับในกรณีส่วนจาก3ไป3บวกเท่าไหร่ครับบวก0ใช่ไหม3บวก0ได้3 3บวก0ได้3 3บวก0ได้3ดังนั้นตัวเลขคือมันสม่ำเสมอกันแล้วตัวต่อมาก็ต้องบวกเท่าไหร่ครับ บวก0เหมือนกันได้3นะครับในกรณีได้ส่วนแล้วเรามาดูข้างบนนะครับ1บวกอะไรได้3 1บวก2 3บวกอะไรได้5 3บวก2 5บวกอะไรได้7 5บวก2นะครับดูตัวเลขมันสม่ำเสมอกันแล้วนะครับ2 2 2แล้วดังนั้น7ก็จะต้องบวก2เหมือนกันนะครับ7บวก2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น9แต่ว่าตรงนี้มีไหม9ส่วน3มันไม่มีนะครับไม่มีแล้วยังไงเราก็ตัดนะครับตัวเนี้ยมันตัดกันลงตัวอยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยว ตัดเลยตัดจะตรงนี้3 1 3 3 3เป็น9นะครับก็คือคำตอบก็คือ3นั่นเองคำตอบก็คือ ตอบ3นะครับข้อนี้
สำหรับท่านใดที่กำลังเตรียมตัวสอบราชการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อใหญ่วาพาสอบและก็เพจพ่อใหญ่วาพาสอบด้วยนะครับใน YouTube แล้วก็ในเพจก็จะมีคลิปต่างๆสำหรับทบทวนเนื้อหาที่กำลังจะออกสอบนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ